ยังไงบ้างครับ
สบายดี สบายดี
มาดี
หมอ
นะครับ
7 โมงเช้า
โอ้เช้าครับนี่เราทำอะไรต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไป เหยียบประเทศจีนนิดนึง
อื
เห <coughs> ยียบประเทศจีน
ม ด่านอะไรครับ
ชื่ออะไรจำไม่ได้เหยียบชื่อเรียกยากๆนันตุง
ลานทุยครับลานทุย
นันทุย หลัง
เด เดเป็นที่อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ดูเรือดูพักก่อน
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเด
เข็นรถไม่ไหวแล้วอ่ะ
เด
จับอยู่ เฮ้ยเป็นตั้งก่อนตั้งก่อน
เดเกิดอะไรขึ้นครับเด
จับอยู่จับอยู่
ครับผม เฮ้ยเดระวังเด เดระวังเดใจเย็น เดใจเย็น โอเค ทำไมเดไม่คุยกับกูเลยวะเด ฮะ เดไม่คุยกับกูเลยวะ มาไปเลยไปเลย เดไม่คุยกันเลยวะเฮีย ไปเลยไปเลยนำไปเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป อยู่เดแม่งจะโดนเวฟแซงแล้วพี่ เดแม่งคานไปพี่ เดแม่งคานไว้พี่ โอเค
ฟันออกปาก
อะไรนะ
ฟันออกปาก
คานออกปากนะ ไม่เครียดนะ สนุกนะ happy เกิดอะไรขึ้นผมถามทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ล้มคุณก็จะไม่เปื้อน
คุณอย่ามาใช้บัตรยาเฮียอะไรมันเกิดอะไรขึ้นคุณ
ลื่นอ่ะหน้ามันฟัดฟัดฟัดแล้วมัน
ทำไมคนอื่นเขาไม่ล้มอ่ะเพราะอะไร
เขาประสบการณ์สูง
กูก็ล้มจริงอ่ะแต่มึงไม่เห็นกูมึงกูยกแล้ว
ไม่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ไปทางนี้แหละ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง หมดแล้ว เดี๋ยว เอา